วันนี้หลายพื้นที่ฝนซาไปแล้วนะคะ ลักษณะว่าในช่วงนี้จนถึงตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีแบบนี้ยังมีแบบฟ้าอึมครึมอยู่นะ ช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจจะเห็นเมฆเยอะหน่อยฝนมาเย็นค่ำดึกๆค่ำๆเป็นไปได้ แต่จุดที่น่าเป็นห่วงก็คือภาคเหนือ ในพื้นที่ภาคเหนือยังมีโอกาสว่าจะมีฝนตกต่อเนื่อง รวมถึงภาคอีสานตอนบน จะเห็นชัดเจนเลยนะคะ อย่างอีสานตอนบนเนี่ยในช่วงวันที่ 29 เนื่องจากว่าหนึ่งเลยก็คือเจ้าตัวร่องฝนหรือว่าร่องมรสุม อย่างที่เคยบอกไปว่าไอ้ร่องมรสุมเนี่ยมันพาดผ่านตรงไหน มันจะทำให้ฝนตกตรงนั้นณตอนนี้ตัวร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมเนี่ยมันพาดผ่านภาคกลาง พาดผ่านอีสานล่าง แต่ว่าเดี๋ยวตัวร่องฝนมันจะขยับสูงขึ้นไป พาดผ่านภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบน ซึ่งอย่างภาคเหนือเนี่ยเราก็เห็นข่าวแล้วเนาะเชียงรายแม่ฮ่องสอนตากอย่างนี้นะคะ ก็เจอฝนมาต่อเนื่องแล้ว นอกจากตัวร่องฝนที่ทำให้เหนือกับอีสานบนมีฝนตกต่อเนื่องแล้วเนี่ยทางภาคเหนือเนี่ยมันยังมีตัวลมที่มันพัดเข้าไปหาพัดนำความชื้นเข้าไป เพราะบริเวณอ่าวเบงกอลเนี่ยค่ะมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง พอมันหมุนอยู่เนี่ยมันก็ดูดเอาลมเข้าไปลมมันก็พัดนำความชื้นก็เลยทำให้ภาคเหนือด้านตะวันตกซึ่งเน้นย้ำกันก็ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังแม่ฮ่องสอนตากเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะคะยังต้องระวังส่วนภาคใต้ตอนล่างก็เป็นอันดามันที่เป็นพื้นที่ด้านรับลมระนองพังงาภูเก็ตส่วนพื้นที่อื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคกลางกทมปริมณฑลภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องได้บ้างแต่จะไม่มีถึงขนาดแบบฝนตกหนักมากแบบพื้นที่ที่พูดไปถ้าตกหนักมากแล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยก็ต้องระวังเหนือเน้นด้านตะวันตกอีสานตอนบนใต้ฝั่งอันดามันนะคะอ่ะเดี๋ยวรอดูเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันยังมีปัจจัยที่แบบอาจจะทำให้มีฝนได้อยู่ในช่วงนี้มันจะซามันจะดีขึ้นเนี่ยก็ช่วงต้นเดือน1มิถุนายนนะคะ